เสียงตะลึงอยู่พอละ
หึ ฮอดบ่ดังซ้ำ
เอ้า กินตัว
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง เบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง หนูน้อย อันนี้แม่ยานะลูก อันนี้แม่นะ พ้อกับช่องหนูน้อยคือเก่าพี่น้อง เด้นะ เยอะนะแม่นะ
ยาลูก
ยาดีคัน
บอกแมวเด้อว่าห่อกี่หมากนะคะ
เออ สิมาส่งลูกสาวพี่น้องเอ้ย
ส่งซีน
กับส่งซีน หนูน้อย มื้อนี้วันศุกร์เนาะ เพิ่นก็สิเมืออยู่นำแม่เพิ่น มื้ออื่นก็วันศีลพี่น้อง ซุมเฮาบ่ได้อยู่ กับซีน สาวหล้าเพิ่นสั่งซื้อซีน สบายดีท่าแม่ เฮ็ดหยังท่าแม่
สบายดี กำลังสิหยิบขันหมากเบงไว้
เด้พี่น้อง ซีน 500 พี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งก่อน 500 บาทพี่น้อง สาวหล้าเพิ่นสั่ง เมือเก็บเงินปลายทาง <laughs> เมือเก็บเงินปลายทางนำสาวหล้า
และอันนี้คือแม่มักสองนะ ขอเรียนไปที่
โย คือหลายสั้นแท้ อันนี้เพี้ยเนาะ
เพี้ยนี่
เพิ่นสั่งซื้อพี่น้อง เพิ่นซื้อเลยอยู่ทางบ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่าย่านบ่พอใส่พาข้าวเพิ่นว่า ก็เลยให้เฮาไปถามเบิ่งอีก หลายเติบเด้พี่น้องช่วงนี้
เรื่องเจ้าบีเนาะ มันก็บ่ได้
เด้ ซี้นพี่น้องเนี่ย นี่
ลงไป
มุดเลยพี่น้อง เด้อ ซอยจุเด้เนาะ
บ่กระดูกก็ได้
ได้ บ่ได้แต่หนังกับหัวเขาเจ้าบ่ได้มุ่น
เออ เขาเจ้าบ่มุ่นหัว
500 พี่น้องเด้อ ถุงใหญ่เติบอยู่เด้
กินหลายเนาะ
เด้
เจ้าไว้กินหลาย
ถ้าแม่นกิโลก็ระดับ 3 โลพู้นแหละพี่น้อง หนังบ่มี ไปละไป ไปเด้อ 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 ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปแวะส้นอยู่เฮือนน้องแทน ไปจนชุ่มเบิด โอ้ย ฝนก็ได้ โดย ทั้งเปียกทั้งชุ่มแล้วข่อยเนี่ย เจ้าเนี่ย
ข่อยน่ะเปียกแต่แก่
โดย น้องแทนมาบ่ายพวกเจ้าบ่ เห็นเปียกอยู่บ่ เพิ่นว่าบ่ เพิ่นมาบ่ายพวกเจ้าบ่ล่ะ
เพิ่นย้าน
เด้อ โอ้ ทางก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย ค่อยไปค่อยมา โอ้ย โหดหลายทางก็ได้ เต็มขี้ตมจวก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 เลยนะ ใช้ตุ่มจะอะไร เลี้ยงงัวบ่ โอ้ พ่อนางอ้ายพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัว
ก็ไป
อ้ายก็พอแล้ว
แข่งว่า
โดย เรามาเลี้ยงงัวลูก ปาดที่โทรร้อย คือมืดกระดอแท้พุ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย โดย มืดแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย มืดแฮงขนาดทั้งพุ่น ได้ ดัมมี่ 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 แต่เจ้าแล้ว เจ้าอยากไปนอนก็ไปนอนเฮ้ย โทษน้องดำ
โอ้ ต้องห้ามเลยเหรอ
ฝนตกห้ำ หนูน้อย เอาลูก เอา ยาเจ้านี่
เอามาดีใจร้อย
<laughs> อ่ะ ยาเนี่ย เดี๋ยว
มา เดือดที่
โอ้ย ขี้เดียดซีดเลย
ข้าวมือห่อ
ให้ใช้เนี่ย เนาะ วันนี้เด้อ
สบายดีพี่น้อง ห่อขนมพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ขนมใส่ยังปะ
ถั่วเหลืองใส่มะพร้าว
เงินก็เสียบาท
อ้าว บาทนี้ว่าสิเก็บเงินปลายทางพี่น้องเอ้ย
อะไร
เงินแม่ติ้งก็เสีย แล้วกันโลดแค่นี้นี่
ใส่ตู้เย็นเนี่ย
เฮ็ดกันนะลูก เฮ็ดกันนะ
มันดีใจมันเห็นเหรอ
บ่ บ่จะมาแหวะน้องบ่
โดยจ้ะ
มันเห็นอะไรบ่เห็น เจ้าขบวนมานำ
สบายดีพี่น้อง
เออ แม่จะเอาจีนไปเนี่ย
เบิ่งดูได้ช้ำทั้งนี้อยู่บ่ หรือว่าได้หลุดหรือได้ลื่น
ได้หลุดบ่จัก
หางงามอยู่ได้สิ้นน่ะนะสาว ไปไขเบิ่งเด้อ
โอ้ บ่สอบ
คือสีงามๆอยู่ได้
ลูกมาไปเอาของไปได้ที่ไหนยังแน่
บ่ได้เข้ามาได้พี่น้อยหนึ่ง
ของเขาหลอกไปบ่ได้ดอก
<laughs>
มีคนแย่เยอะ
มีแล้วลุงฮิบก็หลอกไปปักสองก็ลุงกินเนาะ
ตื้อ
ของเจ้าเอ้ยก็หลอกแล้วสุเนาะ
ของเจ้าเอ้ยก็หลอก
ของแม่เห็นก็หลอกแล้ว
เอามากุญแจสิเขาไปนอน
โอ้ยเที่ยวอะไร
โอ้ย
ใส่มาเลย
ใส่นะ
พอสินเพิ่นไปใช้จ้ะ
แม่ขี่
ไปเลี้ยงแล้ว
เอากล้วยลง
เอากล้วยออกกับร้าน ร้านไปขาย
เดี๋ยวแล้วลูก คือรถซาเล้ง อย่าไปใกล้รถพอเด้อ อย่าถอนดาดเด้อ โอ้ หนึ่งอยู่นี่เลยติ
ก็ที
โอ้ หนึ่งคาที่เลยเพิ่นว่านี่ แล้วแล้วก็ป้อนลงนี่โลดนี่
ใช่หนึ่งหันแล้วนะ
โอ้ มาละไกลเลยได้ ผัดพ้นแห้งเว้ย ลอยไป กลับอัน เมื่ออันส้นเฮือนน้องแทนบ่ลอย กลับ กลับมาวะ <laughs> พากันกลับอีก
นี่ดิ หน่อยเดียว
เออ มันก็บ่ได้แห้งบ่ได้ดอกป้า มันหัก มันพอดีเฮาอยากเปียกหั้นเด้ พอดีย่านเพิ่นเป็นหวัด เฮาน่ะเปียกเพิ่นแล้วทางหน้าน่ะ ให้เพิ่นนั่งหลัง อ๋อ ขนม พี่น้องเอ้ย สาวจอย สาวเอื้อย
ไอ้ดำเดียวเพิ่นเมืออัน บ้าน
เออ สองไอ้น้องพากันขี่ซาเล้งแหละพุ่นเนาะ
อันขนมก็มีแต่ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย
ถั่วเหลืองบ่ มันมีร้อยประเภทใส่ถั่วเหลือง บ่ได้อันตรายไปได้ดอก ก็สักคู่สองถุง
เป็นไร
เดี๋ยวไว้รถลุงมาแล้วบ่ไร
มา
<laughs> มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยสิห้ำตอนเมื่อ เจ้ารถพอดา อันนี้บ่จัก ตันทางรถลุงบ่จัก
คนเฮาข้ามเมือบ่ขึ้นมา หน้าร้าน
นั่น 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 มาแล้ว มาแล้ว <laughs>
ป้า
มาเทินใส่นะ ป้า
หมอให้เว้าทางนะ ลุงบีบแตรใส่หลานเพิ่น
ไปบ่ได้ดอก ไปเองลูก
มา
พากันได้หยังเด้
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
แม่สาวจอย ขายประตูสาวจอย
ตัวสิตกเตียง เอาพี่
ยังพี่จิ๊บ จ่าย
5,000
5,000
สองถุงได้ลงร่วมกัน
ยกออกเลย เขาสิให้ห่อสิ
5,000 สลาดวะ
น้ำน้องเลยจิ อาบน้ำอ้าวแน่อีจอย
ปาดเทโช มา หนักบ่ตัวนี้นะ หนักส่ำใด มันสิบ่ขาดบ่ ข่อยหิวหูเดียวเนี่ย อ่ะ หย่อนลงมา อึ๊บ โอ้โหย หนักไม่เบาเลย ไปซื้อของมาใส่ฝาบาตร เอาข้างในเลยบ่นี่ สาวจ้อย เอาข้างในเลยบ่นี่ โอ้ย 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 หนัก หนักอยู่เด้เนี่ย มันของสดแล้วว่าในมือข่อยนี่นะ ผมว่าอยู่นอกเด้ ยังเปื้อน โอ้ เป็น 45 ไม้ทาสีเลยนี่ โอ้โห ผ้าของห้องผ้าพี่น้องเอ้ย ดอกยังไงนี่ ดอกบัว
ดอกบัวใส่บาตร
อ๋อ ดอกสดแล้วป่ะ เออ มัดเท่าไหร่นะ
มัดละ 5,000 กีบ
โอ้ ได้กบอีก มาแต่เมียงพี่น้องเอ้ย ซื้อของใส่บาตร
ซื้อของทำบุญพรุ่งนี้ วันพระใหญ่
พระใหญ่ ห่อข้าวสากอีก
อันนี้ก็กบจะทำอาหาร
ทำอาหารลงใส่ผักขาวอื่นวะ โลหนึ่งไหม
โล จะมาโลกว่า
โลเท่าไหร่ฮะ
โล 4 เอานี่ได้กบมาซะสิ
เอา
ให้เอามาซะ
เมื่อมื้อข่อยซื้อมานั่นนะ
แม่นบ่
ฮะ
เอา อันนี้คือซื้ออีกแล้วนี่
อุ้ย ตัวใหญ่เนาะ ปอดโธ่ กบพี่น้อง มื้อน่ะเอามาให้ละ 20 โลนึง เอาเพิ่นว่าอยากอัน
ใส่ตั้งแต่มื้อนั้น
เออ เพิ่นว่าอยากไว้เฮ็ดใส่อันปลาเข่าอันแล้ว เอาเลย เอามาให้โลนึง โล 40 บ่ ถือว่าถืกอยู่ได้ทางบ้านโลละ 100 โลละ 100 ก็ 40 ปลายพัน
เอาอีก 11 อยากอยู่นะ
<laughs> เจ้าสินอนจักคืนลูก
เอาอีกร้อย
นอนสองคืน วันอาทิตย์ข่อยสิมาหาเจ้า
นอนเอาร้อย
เด้อ
นอนร้อยคืน วันอาทิตย์ไปเฮ็ดหยัง
ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุวรรณที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง นู่นน่ะ บ๊ายบายปะลุงลูก พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดี โอ้ย